เอาไหลไปข้างหน้าเลยค่ะ
ไม่ได้
ทำไมมันเอียง
ทำไมมันเอียงอ่ะโอ๊ยมันกัดสวัสดีค่ะ อุ้มนะคะช่อง ที พี ค่ะ ก็วันนี้นะคะเป็นวันสงกรานต์นะคะ ซึ่งสงกรานต์ปีนี้เนี่ยไม่ได้เล่นน้ำค่ะ แล้วแบบปกติสงกรานต์คือถ้าอุ้มไม่ได้เล่นน้ำเนี่ยก็จะแบบไปต่างจังหวัดหรือไปเที่ยวกับครอบครัวใช่ป่ะ แต่ว่าต่างจังหวัดไม่ได้ไปค่ะ เพราะว่าติดโควิด อุ้มนะคะ ก็ให้เจ้าลงไปหาสถานที่มาเพื่อให้เราออกไปทำคลิปได้เพราะว่าวันสงกรานต์เราต้องมีคลิปลงหน่อย เออนี่นะคะอุ้มจะไปเล่น Surf skate ครั้งแรกค่ะบวกกับอุ้มนะคะ ก็อยากลองด้วยว่ามันจะเล่นยากไหมเพราะว่าไม่เคยลองเพราะว่าที่อุ้มเคยเล่นเนี่ยมันจะเป็นเขาเรียกว่าอะไร เป็นที่เป็นรองเท้าอะรองเท้าสเก็ตอะที่มันจะเป็นล้อหน้าล้อหลังอะเออเคยเล่นแต่แบบนั้นแต่ว่านานแล้วนะคะ ตอนนี้ก็จำไม่ค่อยได้แล้วว่าเล่นได้ไหมนะคะ ก็เลยแบบอืมเราลองมาเล่นเป็น Surf skate บ้างดีกว่าเพื่อแบบอาจจะถูกใจอ่ะแต่ก่อนที่จะไปนะคะ อุ้มก็ขอบำรุงผิวก่อนแป๊บหนึ่งเพราะว่าช่วงนี้อากาศแบบร้อนมากแบบสมมติว่าตัวเองเป็นไอติมใช่ปะคือละลายแล้วเพราะว่าร้อนมากแดดแบบแดดแรงสุดๆเลย ก็เลยจะทาครีมก่อนออกไปนะคะ เพื่อแบบว่ากล้าทาแดดมากขึ้นนั่นเอง วันนี้เขาจะใช้ตัวนี้ clearface soothing vitc Hya Collagen Gel เป็นเนื้อเจลสำหรับทาผิวนะคะเดี๋ยวอุ้มจะให้ดูเนื้อ นี่นะคะจะมีคอลลาเจนไฮยาลูรอเนตวิตามิน บี สาม แล้วก็วิตามิน ซี คือเนื้อมันเนี่ยจะเป็นเจลเจลใช่ป่ะแล้วแบบคือมันจะทำให้ผิวเราดูแบบชุ่มชื้นมากขึ้น เป็นกลิ่นส้มด้วยทุกคนแล้วคือหอมมาก ตัวเนี้ยคือมันจะเป็นเนื้อบางเบาซึมง่ายไม่เหนียวเนื้อหนะนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยสามารถทาที่ตัวได้แล้วก็หน้าได้ด้วยนะเวลาเราทาไปเนี่ยมันจะทำให้ผิวเราดูแบบฉ่ำน้ำขึ้นนะคะรอยจุดด่างดำต่างๆบนร่างกายเนี่ยมันก็จะจางลงนั่นเองนะคะซึ่งก็จะทาขาด้วยนั่นเอง เพราะว่ามันชุ่มฉ่ำมาก เพราะวันนี้เราจะออกแดดนะคะ เราก็ต้องเตรียมผิวกันหน่อยนึงไม่งั้นเดี๋ยวจะผิวเสีย ไม่มีซิลิโคนไม่มีพาราเบนแล้วก็ไม่มีแอลกอฮอล์ด้วย ก็คือปลอดภัยแน่นอนค่ะ ใครที่สนใจนะคะ สามารถซื้อตัวนี้ได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น นะคะ หรือว่าร้านค้าชั้นนำทั่วไปก็ได้ หรืออีกทางหนึ่งถ้าง่ายหน่อยก็คือ Facebook Fanpage ของ clearface นั่นเองจะทิ้งช่องทางต่างๆไว้ให้นะคะ ราคาแค่ สี่สิบเก้าเท่านั้นคือเยอะมากทุกคน แล้วก็ข้างหลังจะมีบอกว่าสามารถใช้ตรงไหนได้บ้างนั่นเอง ก็เดี๋ยวเราจะออกไปเล่น Surf skate นะคะ ก็เดี๋ยวมารอดูกันว่าจะรอดไม่รอดนั่นเอง ซึ่งอุ้มก็กล้าๆกลัวๆหน่อย ป่ะเดี๋ยวลองไปดูกันค่ะ ก็ตอนนี้นะคะอุ้มถึงที่โรลเลอร์เดิมเรียบร้อยแล้วเนอะคือที่นี่มันจะเกี่ยวกับพวกแบบว่าการเล่นพวก Surf skate เลยที่เขาก็จะมีให้เช่าอุปกรณ์ต่างๆด้วยค่ะ อันนี้ก็คือเช่ามาเหมือนกัน แล้วก็พวกสนับพวกข้อมืออะไรเงี้ยก็คือยืมมาเพราะว่ากันหน้าแหก <laughs> อุ้มยังไม่เคยเล่นตัวนี้เลยนะคะ บวกกับว่าอยากลองเล่นด้วยก็เลยแบบเออมาลองดูเพราะว่าที่เนี่ยเขาจะมีให้เล่นทั้งหมดสามอย่างด้วยกันจะมี Surf skate โรลเลอร์เบลดแล้วก็โรลเลอร์สเก็ตนั่นเองเคยเล่นอันนึงมาแล้วนะคะ ก็คือเป็นโรลเลอร์สเก็ตนั่นเองแต่ว่าเล่นเมื่อประมาณประถม ต้น <laughs> ซึ่งตอนนี้ก็มแล้วไงก็แบบเออก็จำไม่ค่อยได้แล้วว่าเล่นได้เปล่า อันนี้คืออุ้มให้ครูเขาสอนทั้งหมดหนึ่งชั่วโมงนะคะก็เดี๋ยวมารอดูกันว่าอุ้มจะเล่นได้ไหม แต่คืออุ้มไปดูตัวอย่างมาแล้ว เขาบอกว่ามีคนสิบห้านาทีก็แบบสามารถเล่นได้ แต่ว่าอันนี้ก็ไม่รู้ว่าอุ้มจะเล่นได้หรือเปล่านะ ก็เดี๋ยวมารอดูกันว่าอุ้มจะใช้เวลาทั้งหมดกี่นาทีถึงจะเล่นได้ เพราะว่าไม่มีพื้นฐานเลย
การเล่นครั้งแรกนะฮะเราจะหาการวางเท้านะครับผม
ค่ะ
การวางเท้าว่าเราถนัดใช้ข้างไหนยืนนำซ้ายกับขวาโดยการที่จะเป็นแบบนี้ฮะ ถ้าเกิดข้างซ้ายเราก็จะหาข้างซ้ายนำ หรือว่าเราถนัดข้างขวา center ของเขาจะอยู่ประมาณตรงน็อตตรงนี้ฮะอ่ะลองดูฮะ ว่าถนัดข้างไหนข้างที่ข้างนั้นที่กดกับลองข้างขวาดูฮะ
ซ้ายดีกว่า
ซ้าย
ใช่
รู้สึกกดมั่นใจกว่านะ
ใช่
ต่อไปวิธีการสไลด์ไปด้านหน้าปลายเท้านะฮะอยู่ตรง center ตรงนี้ พยายามงอเข่าไปด้านหน้านะฮะ แขนรูดออกไปอย่างนี้ถ้าอาจจะดูเหมือนตลกหน่อยแต่ว่า มันทำให้เรา balance และโน้มตัวไปด้านหน้ากันการที่เราจะหงายหลังช้าๆครับสู้ๆย่อหัวเข่าพยายามงอข้างหน้าเยอะๆเพื่อกดแขน ครับอ่ะแป๊บนึงอ่าเดี๋ยวกดขาขวาขาขวานำอยู่ข้างหน้าไว้เหมือนเดิมเหมือนเดิม
อ่าแล้วก็ไป
ถูกต้องให้ช้าช้า ช้าๆนะช้าๆเบาๆอ่าให้ฝึกทรงตัวให้ได้
ก็คือต้องย่อตลอดใช่ไหม
ย่อย่อตลอดฮะแรก
ทำไมมันเอียง
ทำไมมันเอียงอ่ะ
ๆแป๊บหนึ่งเพราะมันเอียงใช่ไหมช้าๆนะย่อไว้ สายตามองด้านหน้าฮะเพื่อเราโน้มไปข้างหน้าตลอดเวลาช้าๆอ่าก้าวไปข้างหน้าลูกดีเห็นไหมก้าวไปข้างหน้าสบายๆเยี่ยมมากครับ แค่กดกดเอียงไว้เลยน้ำหนักใส่สะโพกมาด้านซ้ายฮะ ถูกต้องสายตามองข้างหน้า นี่ เราลงบอร์ดครับ จะฝึกการจังหวะก่อนที่จะขึ้นขาสองข้างนะฮะเราจะให้ฝึกทรงตัว balance ขาข้างเดียวให้คล่อง
พี่เขาดูเล่นงานมากแต่อุ้มอ่ะไม่ได้
ขึ้น สายตามองด้านหน้าค่ะ ขึ้นย่ออ่าพยายามเหยียบให้เต็มเท้านะด้านด้านหลังอ่า
นี่ปะคะ
เต็มเท้ายังลูก
เต็มยังลูกระวังนะเห็นไหมนี่คือเมื่อกี้คืออาการที่จะ บอร์ดจะบินได้
พยายามค่ะเข้าให้ได้ค่ะ
ปึ๊บขึ้นย่อ
เพราะว่า
แขนไปข้างหน้านิดนึง พยายามโน้มหัวไหล่ไปข้างหน้าเลยค่ะใจเย็นนะใจเย็นน้ำหนักจะอยู่ที่
ปลายเท้า
ย่อมาเลยลูกย่อมาเลยอ่ากดไว้เห็นไหมช้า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  ช้าแต่ชัวร์ช้าช้าย่อไว้ อ่าเข้ามาเข้าไปข้างหน้าระวังเข้าไปข้างหน้าหน่อยเข้าไปข้างหน้า หนึ่งสอง นี่อยู่น้องไปข้างหน้า นี่ เหนื่อยไหมเนี่ย
ไม่
เป็นไงบ้างคะ
ส่งตัวไม่ได้
เราจะไม่ได้ใช่แรกๆค่ะ แรก
มันเบี้ยวใช่ไหม
เบี้ยวแบบเบี้ยวมาก
ๆนิดนิดนึงเดี๋ยวก็ชิน
ตอนนี้นะคะเพิ่งได้พักนะคะ เมื่อกี้ก็คือเล่นไปใช่ไหมเขาหนึ่งเขาแบบว่าประมาณสิบห้านาที ของอุ้มหนึ่งชั่วโมงยังไม่ได้เลย ได้แค่แบบว่าทรงตัวเล็กน้อยแบบเล็กน้อยจริงๆอะเพราะว่าเป็นคนที่ไม่ค่อยถนัดกับพวกบอร์ดบอร์ดอย่างนี้อยู่แล้ว ก็เลยมันทำให้การทรงตัวช้ามาก แต่ว่าถ้าเป็นรองเท้าเนี่ยถนัดเพราะว่า เคยเล่น <laughs> เอออันนี้ที่ที่สอนเนี่ยเป็นพี่แฟนคลับด้วยค่ะ คือสอนดีมากทุกคนคือเขาแบบว่า ค่อยๆสอนอะไรอย่างนี้นั่นเองเนาะก็นั่นแหละ แต่เราไปดูกัน ก็นะคะก็เรียนจบแล้วเนอะก็ประมาณหนึ่งชั่วโมง ซึ่งทุกคนก็จะเห็นว่าแบบทุลักทุเลมากเพราะว่าอุ้มอะไม่ได้เลย คือมันก็ได้แหละแต่มันแค่ได้แบบนิดหน่อยค่ะ ก็ถือเป็นการแบบครั้งแรกไงก็เออก็เดี๋ยวฝึกไปเรื่อยๆก็น่าจะได้เอง อันนี้ก็จะมีแบบเออที่มีขึ้นลงได้เนอะแล้วก็จะมีเลี้ยวบ้างเล็กน้อยได้แค่รอบเดียวที่แบบเป๊ะๆเลยเพราะว่าฟลุก นะคะที่เหลือก็ไม่ค่อยรอดเท่าไหร่นะ mission ครั้งนี้นะคะ ถือว่าไม่ complete สักเท่าไหร่ เพราะว่ามันยังไม่ได้มากอะไว้เดี๋ยวรออุ้มเล่นได้มากๆก่อน แล้วเดี๋ยวมารอดูกันนะคะ ตอนแรกก็กะจะเรียนต่ออีกหนึ่งชั่วโมงแต่ว่าครูเขามีติดสอนต่อนะคะ ก็เลยอดนั่นเอง ก็เดี๋ยวอุ้มกลับบ้านก่อนนะคะว่าตอนนี้เหนื่อยมากต้องการอาบน้ำสุดๆแหละกลับบ้านกันดีกว่า ก็ตอนนี้นะคะอุ้มก็ถึงบ้านเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็ไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าทุกอย่างเสร็จแล้วนี่คือล้างหน้าออกเครื่องสำอางออกแล้ว คือทุกคนก็จะเห็นใช่ป่ะว่าอุ้มอะวันนี้ที่ไปเรียนคือไปเล่นแบบในร่มใช่ป่ะแต่ว่าอากาศร้อนมากแบบมากๆทุกคน คือถึงแม้มันจะเล่นในร่มอะแต่แบบถ้าดูในถ้าดูใกล้ๆจะเห็นเลยว่าแบบเหงื่อแตกตลอดเพราะว่าร้อนแล้วก็อบมากๆทุกคนแล้วก็มีความแบบเป็นแสงแดดอะไรอย่างงี้ด้วย ก็เดี๋ยวอุ้มจะทาครีมบำรุงก่อนที่จะเข้านอนนะคะ เพราะว่ามันจะเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวด้วย ใช้ตัวนี้นะคะ Soothing Kiwi Aloe Gel นั่นเอง ตัวนี้นะคะก็จะคล้ายๆกับตัวสูตรสีส้มเมื่อเช้าก็คือตัวนี้นั่นเองใช่ปะแต่ว่าอันนี้เนี่ยคือเป็นสูตรกีวีนะคือในเรื่องแบบว่าฟื้นฟูผิวที่แบบว่าเวลาโดนแดดเยอะๆผิวมันก็จะไหม้ใช่ไหมล่ะเออก็ใช้ตัวนี้ได้มันจะช่วยแบบทำให้ผิวมันดีขึ้นนั่นเองไม่แบบว่าเป็นรอยแดงๆตามผิวเรานั่นเองนี่เนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ นั่นนี่ทุกคนนี่คือทาแล้วนี่คือซึมเข้าหมดแล้วก็อุ้มจะใช้ตัวนี้นะคะบำรุงผิวที่แห้งแล้วก็ผิวที่โดนแดดมาเนอะเพราะว่าเวลาอุ้มโดนแดดมาเนี่ยหน้าก็จะแบบว่าเป็นรอยแดงๆขึ้นมาหน่อยเพราะว่ามันไหม้แดดนั่นเองคือมันจะช่วยในเรื่องที่ทำให้ผิวเราดูนุ่มชุ่มชื้นนะคะ แล้วก็ใครที่แพ้ง่ายหน่อยก็สามารถใช้ได้นั่นเองเพราะตัวนี้เนี่ยไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีพาราเบนแล้วก็ซิลิโคนจะใช้เวลาที่เป็นแบบว่าอุ้มออกแดดเยอะๆอะไรเงี้ยเพื่อแบบว่ากู้ผิวให้ผิวมันดูแบบกลับมาชุ่มชื้น เนื้อคือจะบางเบานะคะ แล้วก็ซึมง่ายมากๆเลย ก็อุ้มรู้สึกว่าถ้าเอาไปแช่ตู้เย็นแล้วมาทาเนี่ยอาจจะเพิ่มความ สดชื่นให้กับเราด้วยนะคะ เพราะถ้าเป็นเนื้อเจลเวลาไปแช่ตู้เย็นแล้วมาทาเนี่ยจะสดชื่นมากตัวนี้นะคะก็เป็นอีกตัวหนึ่งเลยที่แนะนำนะคะสำหรับใครที่ต้องการหาตัวช่วยในการฟื้นฟูผิวเสียผิวไหม้แดดอะไรเงี้ยก็สามารถใช้ตัวนี้ได้เพราะว่ามันจะบำรุงอย่างดีเลยค่ะนะคะราคา สี่สิบเก้า บาท สามารถซื้อได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น นะคะร้านค้าชั้นนำทั่วไปหรือว่าจะเป็น Facebook Fanpage ของ clearface นั่นเองค่ะอุ้มจะทิ้งช่องทางไว้ให้นะคือสามารถซื้อคู่กันได้เลยเพราะว่าดีทั้งสองอันเลยค่ะ เป็นไงคะทุกคนชอบคลิปนี้กันไหมถ้าชอบนะคะ สามารถคอมเมนต์บอกไว้ได้นะ ไว้ครั้งหน้าเนี่ยอุ้มจะแบบอาจจะพาไปเล่นแบบอย่างอื่นอย่างเงี้ยอย่างที่อุ้มไปใช่ปะเขาจะมีให้เล่นทั้งหมดสามอย่างซึ่งอุ้มเล่นไปแล้วอย่างหนึ่งไว้อีกสองอย่างเดี๋ยวเราไปเล่นกันถ้าทุกคนชอบคลิปนี้นะคะ แล้วก็เหมือนเดิมเลยค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ค่ะ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้า